ตอนนี้ย้ายห้องมาใหม่แล้ว อยู่กับน้องกีบ ห้องโล่งมากเลยดูสิ นี่ของอีกีบทั้งนั้นเลย ดูดิดูดูดู ของอีกีบทั้งนั้นเลย มันไม่เก็บพลอยเข้าห้องตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ดูมันทำอะไร ขณะนี้ของเราเต็มไปด้วย ทรัพยากร ที่ไม่ได้ใช้ นี่ไม่ใช่กองหนังสือนะทุกคน ดูมันคืออะไร เปิดโซมหน้าปัก เต็มเลย มีแต่การ์ตูนทั้งนั้นอิจฉาเปล่า ไปเลยไปห้องใหม่เออเออดูห้องน้ำกัน ออก ออก ห้องน้ำเย่ ห้องน้ำน่าจะเหมือนของบางขุนเทียนอ่ะ ไม่ค่อยสวยเลยที่กีบซักผ้า เป็นแบบเนี้ยอืมไม่ดีเลย